ลูกของฉันเป็นเด็กติด iPad กินข้าวก่อนนะ
ไม่เอาหนูจะดูวันนี้
แฟรงค์ถ้าแฟรงค์ไม่เลิกเล่น iPad อะแม่จะยึดแล้วนะ
ไม่เอาเอาคืนมา
เด็กนิสัยไม่ดี
ดูแลต่อดีนะเฮล เขาจะเขาใจรัวๆเลยฮะเขาจะ เฮล ไอ้บ้านี่มันตลกว่ะ
อีเด็กบ้าเสียงดังรบกวนสมาธิคนอื่นอยู่ได้
ไอแพดเน็ตเป็นไรอะไม่เอาอะแม่ แม่
มาแล้วมาแล้วมีอะไร ว้าย ขนมหกเต็มพื้นไม่หมด
เน็ตหมดเติมเน็ตให้หน่อยดิ
ฝนมันตกสัญญาณมันก็เลยหาย
หายไปไหนอะไม่เอาคืนมา
ก็บอกว่ามันเล่นไม่ได้ยังไงล่ะวะ
ขอโทษนะคะกรุณาเงียบเสียงด้วยค่ะ
พี่ ขอหัด Wi-Fi หน่อยดิจะดูคลิปน้องนิ่มเต้นไลฟ์สดอ่ะ
ต้องขอโทษแทนลูกชายด้วยนะคะ
ไม่มีมารยาทเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอน
สั่งสอนแล้วค่ะแต่มันจำมาจาก
สวัสดีครับนิว
สวัสดีค่ะเนท ตัวจริงคุณดูหล่อกว่าในรูปอีกนะคะ
ตัวจริงคุณก็สวยกว่าในรูปอีกนะครับ อันนี้คงจะเป็นลูกคุณใช่ไหมครับ อุ๊ยดูทำหน้าเขาสิแหมดุซะด้วย
แฟนก็เป็นเด็กเก็บตัวค่ะไม่ค่อยชอบเข้าสังคม
อ๋อไม่เป็นไรเลยครับถ้างั้นเราสั่งอะไรกินดีไหมครับ นิวครับ คือผมอยากจะบอกคุณว่า
แฟรงค์เบาเสียง iPad ให้แม่หน่อย
อ๋อไม่เป็นไรเลยครับปล่อยให้เขาดูไปเด็กกำลังอยู่ในวัยเรียนรู้อะครับ
คุณอย่าตามใจเขาสิเดี๋ยวเขาเสียคน
เขาไม่เสียคนหรอกครับผมเชื่อว่านิวเลี้ยงลูกได้ดี
เน่เน่เน่อยู่นี่ดิสวยเปล่า
โคตรสวยเลยอะแฟนชอบไหมครับ
เนทคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ผมอยากซื้อใจคุณน่ะผมทำได้หมดแหละ
เขาจะเข้าใจเลยนะคะ
เสียงดังโวยวายอะไรกันดังไปถึงข้างล่าง นี่มันอะไรแม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเอาขนมมากินในห้อง
แม่ เบาๆสิไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวแฟนคลับไปได้ยินหรอก
คุณก็เหมือนกันให้ท้ายลูกจนเสียคน
แล้วคุณมาโทษผมได้ไงนี่มันลูกคุณอ่ะ
อ่ะแต่คุณบอกฉันว่าไงลูกฉันก็เหมือนลูกคุณ
ผมพูดตอนไหน
ทุกคนอยู่นี่สิผัวเมียล้อกันโดเนทมารัวๆนะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะแฟรงค์
แม่
ไม่ต้องเล่นมันละ แล้วคืนนี้ห้ามเล่นเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะ
ผมเกลียดแม่
แฟง แฟง แฟงไม่ยอมออกจากห้อง ไม่กินอะไรมาหนึ่งเดือนแล้ว
อืม
ห้าแสน แฟงไม่เอาเงินพวกนี้มาจากไหน
ไลฟ์สดไง
แต่แม่ไม่ให้ลูกใช้โทรศัพท์นี่
ผมเป็นคนให้โทรศัพท์กับแฟรงค์เองอะผมเห็นแฟรงค์เขาบอกว่าเขาอยากช่วยคุณหาเงิน
แฟรงค์ แม่ไม่รู้มาก่อนเลยอะ
ก็แม่เลี้ยงผมคนเดียวอ่ะ ผมเลยอยากช่วยแม่หาเงิน ไม่อยากให้แม่เหนื่อย
แม่รักลูกนะแฟรงค์